สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Monkinggamer อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมคือยูทูบเบอร์ครับผมเบอร์ครับผมผมมีผู้ติดตามเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดคนครับผม
สวัสดีสวัสดี เอาดิ
จะได้เป็นไรนะท่านผู้ชม
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
ฮะเดี๋ยวนะฮะ เอาบัตรตัวแฝงออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ เออลืมไปมันไม่มีมันไม่ได้เปิดมัน นี่มันหมวดอันนี้หมวดลงแรง มาตอนแรกเราจะเนียนไปกับฝูงผู้คนก่อน ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมผมลืมเอาการ์ดตัวแฝงออกนึกว่าเอาออกแล้ว
ใช้งานได้ เออ ผมเป็นไวแจ็คนะฮะ
คือเนี่ยตอนนั้นใช่ไหมผมไปยืนทำ quest อยู่ใช่ไหมผมอ่ะ ยืนทำ quest อยู่แล้วก็เนี่ยกำลังนี้อยู่ทำ quest quest อันเนี้ย quest ไอเขาไม่ใช่สิเขาเรียกว่า เนี่ยเปิดไฟอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะมีเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีคนตายอ่ะกำลังเปิดไฟอยู่เลย คิด
คุณคุณเปิดไฟแล้วไง ผมนั่งดาวน์โหลด ผมนั่งดาวน์โหลด quest อยู่ฮะ ดาวน์โหลดงาน
ผมเปิดไฟอยู่ครับผมกดสวิตช์เปิดไฟอยู่
สงสัยใครไหมสงสัยใครไหม
ไม่สงสัยครับเพราะตอนนั้นน่ะมันเหมือนชุลมุนกันอยู่อะครับมันเหมือนแบบว่าอยู่อัดแน่นกันอยู่อะครับ แล้วอะเหมือนมีคนเนี่ยโดนฆ่าเหมือนมีหนึ่งในนั้นมันมีตัวแฝงอะครับผมแล้วก็ปาดไปเลยอะครับ
มีมีการชุลมุนกันอยู่ในนั้นเหรอฮะมีการชุลมุนเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นน่ะยืนทำ quest แบบว่า
เสียง
หนาแน่นกันเลยครับผม
เสียงโดนนักวางเพลิงราดน้ำมันนั่นน่ะเสียงโดนเสียงโดน
จริงเหรอครับ
เช็คดูดิครับ มันมีนักวางเพลิงอยู่นี่
ใช่ครับมันมีครับผมเช็คแล้วครับ ผมขอพูดข้ามก่อนแล้วกันนะครับ
อันนั้นเสียงมากเลยนะมันมันชุลมุนกันอยู่อ่ะ
ใช่ครับแล้วอยู่ดีๆมีคนปาด อืม ท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะเราอ่ะต้องอันนี้ เราต้องแนบเนียนไปก่อน แนบเนียน อืมทำ quest ดีกว่าทำ quest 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 เลยเลี้ยวด่วน เลี้ยวด่วนเลยด่วน เจ็ด หก เจ็ดหกเจ็ด เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ผมกับเพิ่งรูดบัตรเสร็จฮะผมมันน่ะ วิ่งขึ้นมา ผมมันน่ะเห็นสีส้มวิ่งขึ้นไปก่อน ผมผมตามสีส้มไปผมเจอศพฮะ สีส้มน่าจะปาดก็ได้นะฮะผมสังผมสันนิษฐานนะฮะลองโหวตดูผมอาจจะลองผมลองเดาก่อนฮะ
คือตอนนั้นใช่ไหมผมดูกล้องวงจรปิดอยู่ผมเห็นศพสีเขียวแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะมันเป็นเหมือนทางทางเดินอะไรผมก็เลยพยายามเดินหาอยู่แล้วฆาตกรก็อยู่ดีๆมาปิดประตู ผมก็เลยเดินไม่ได้เข้าใจไหมครับทุกคน เพราะแต่คุณสงสัยส้มใช่ไหมครับผม
นะเราเดินลงมาด้านล่างแต่เราไม่เห็นศพไง แล้วเราไปเห็นด้านบนอ่ะทีนี้ศพกำลังจะขึ้นไปโหวตใช่ไหมแล้วสีชมพูก็ขึ้นมาโหวตอ่ะ
อืมเข้าใจนะ อืม ดูซิว่าใครอ่ะ โกหก ก็คือ ไงก็ดูกล้องวงจรปิดนี่แหละ
คุณบอกคุณเดินลงไปด้านล่างใช่ไหมฮะ
แล้วผมกำลังจะเดินขึ้นมาเพราะว่าผมเห็น ผมเห็นลืม
ทำไมตอนผมเห็นเดินคุณเดินขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยเดินลงไปด้านล่างอะฮะน่าสงสัยนะฮะ
ผมไม่ได้เดินขึ้นไปด้านบนผมเดินไปด้านล่าง
ครูครับผมเดา เออ คือชมพูครับผมเดาว่าเนี่ย สีเนี่ยสีเออสีเทาอะครับเขาเป็นอันนี้แน่นอนครับผม เขาน่าจะเป็นเออ hunter ครับผม เขาต้องการให้โหวตเขาออกแล้วเขาจะได้ยิงคน hunter เขาเป็นลูกเรือครับผม
ผมรู้ครับแต่ผมเผลอโหวตสีส้มไปแล้วอ่ะ
อ้าว ผมขอโหวตข้ามนะครับผม อ้าว อืม มาเราไปทำภารกิจให้สำเร็จกันเถอะท่านผู้ชม มาต่อไป ลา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 
อายครับอายผมรู้ตัวนักวางเพลิงนะครับ เป็นสีน้ำเงินฮะสีน้ำเงินน่ะเขาวิ่งตามผมฮะ แล้วเขาอยู่ดีๆเขาก็หยุดฮะจากนั้นเขาก็วิ่งไปต่อ
ไม่ผมเน็ตอันนี้ ผมไม่ใช่นักวางเพลิง เฮ้ย คุณให้ไว้แจ็คมาเดาผมได้เลยแบ็คแจ็คไว้แจ็คตายเลยนะ บอกก่อน ผมไม่ใช่นักวางเพลิง ไม่ก็อันนี้เน็ตมันค้างเน็ตมันไม่ดีฮัลโหล ผมไม่ใช่นักวางเพลิง บอกก่อน แต่ผมเห็นสีน้ำตาลอ่ะ เหมือนเขาหายตัวได้ หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะแต่เห็นเป็นคนใส่ชุด รูปวัวอะใส่
สีน้ำตาลเป็นกิ้งก่าล่องหนเปล่า
ผมเห็นน่ะ
ผมไม่กล้าเดาน้ำตาลอ่ะกลัวผมตายอ่ะผมเป็นไว้แจ็คอ่ะ
ผมอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเขาเป็นคนใส่ชุดวัวครับผม น่าจะเป็นส้มหรือไม่ก็น้ำตาล
เอ้ยทุกคนทุกคนโหวตโหวตสีเทาออกก่อนไหมสีเทาเป็น hunter
เออวัวเสร็จเท้าออกก่อนนะ
อ๋อโอเคได้
เอาเทาออกไปเลยเอาเทาออกไปเลย
เขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าว มาเดี๋ยวผมพาคุณออกให้มา ผมช่วยคุณน้ำ
แล้ว ฝากยิงสีน้ำตาลด้วยล่ะ
หาน้ำ อ๋อโอเค อืม ดูเหมือนว่านี้นะ เออ เราต้องไปแนบเนียนกว่านี้ นี่ เกือบแล้ว ไม่น่าเลย อืม สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นน่ะ คนที่เดินผ่านคือส้มกับขาวครับผม เจอศพอยู่ที่ห้องคลังครับ เขาเดินมาทางห้องคลังครับ ส้มกับขาว ผมเจอศพฟ้ามิ้นที่ห้องคลัง ผมสงสัยส้มหรือไม่ก็ขาวเลยครับผม คือเนี่ย คือเขาเดินมาจากห้องคลังจริงๆครับ แล้วมาห้องไฟครับผม
ทำไมผมไม่เห็นศพอ่ะ ผมเดินไปทำ quest อยู่ตรงห้องไฟอ่ะไปต่อสายไฟอ่ะ
อย่าเพิ่งไปสงสัยม่วงกับขาวไม่ไม่อย่าเพิ่งไปสงสัยส้มกับขาวเลยเอาม่วงออกไปก่อนตอนที่พวกคุณเปิดไฟเสร็จแล้วใช่ไหมม่วงเขามุดท่อมาเขาปิดประตูดักผมฮะและจากนั้นคุณกดรายงาน report พอดีเขาเลยไม่ได้ฆ่าผมฮะ
ส้มใช่ไหมไม่ใช่สิครับม่วงใช่ไหมครับผม โอเคครับผมได้
ครับม่วงเขามุดท่อมาฮะเขามุดท่อมาฮะ
ได้ครับผม
เชื่อเราเชื่อสิ
ได้เลยครับ ผมลองเชื่อก็ได้
ผมไม่กล้าเดาฮะผมไม่รู้ฮะว่าเขาเป็นตัวแฝงหรือกิ้งก่าฮะไม่แน่ใจอ่ะไม่ก็เลยเดา
ผมว่าคุณควร ดูด้วยเหมือนกันครับผม เพราะว่าเนี่ย ถ้าคุณตายเราจะไม่มีคนอย่างคุณช่วย
ผม
ผมพูดถูกใช่ไหมครับ คุณชมพู
ก็คือ ครับเป็นครับ
<laughs> ขาวบอกว่าผมจะได้
ไม่แน่ใจฮะ ไม่แน่ใจฮะ
ขาวบอกว่าผมจะได้ไปกินข้าวไหมเนี่ยลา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  ไม่ใช่ตัวแฝง อืมพระ หึ เฮ้ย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 เมื่อกี้ผมเห็นอันเนี้ยผมเห็นน่ะ มีคนล่องหนแล้วไปป่าสีเหลือง แล้วก็เห็นเขาลงท่อ เนี่ยเขาอ่ะ เออไม่แน่ใจว่าสีอะไรอ่ะ เห็นเขาโดนลงท่อต่อหน้าต่อตาเลย เขาปาดสีเหลืองอ่ะ ในห้องไฟอ่ะ คุณ รู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ เห็นเขาโดดท่ออ่ะ
ผมไม่ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น ผมกำลังเดินออกจากห้องไอ้อะไรว่า ไอ้นั่นน่ะไอ้ห้องอะไรก็ไม่รู้อะ
ไอเอาถ้าสีม่วงไม่ใช่ตัวแฝงแล้วไอ้ที่ผมเห็นเขามุดท่อนั้นคืออะไรอะฮะ ผมตาฝาดเหรอ
น่าจะใช่ ถ้า spy ก็ไม่ใช่เพราะตานี้ไม่มี spy ซึ่งอ่ะผมอ่ะเห็นอ่ะมีคนตอนนั้นอ่ะผมสงสัยน้ำตาลใช่ไหมผมเลยเดินตามเขาไปใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็เห็นเงาแบบว่าของกิ้งก่าล่องหน แล้วก็เดินไปในห้องก็เจอศพสีเหลืองแล้วมีคนมุดท่อต่อหน้าต่อตามองไม่ทัน
กด
มันเหตุการณ์มันไวมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดมากอย่าเพิ่งพูดมากสีเทาหิวข้าว
ได้ครับผม
ได้ครับ
อ้าว
เรียบร้อย
สีส้ม
ส้ม
เรียบร้อยผมแพ้
โอ้สีส้ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตีเนียนเอาสกูไม่รู้เลย
เออจริงๆแล้วอ่ะผมบอกอาชีพผมให้ผมอ่ะจริงๆแล้วผมตัวแฝงเองครับผม
แสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
ผมอะจริงๆแล้วผมตัวแฝงครับผม
ผมตัวแฝงเองครับผมจะปาดสี
โอ้โ
ผม
ส้ม
ห
ตัวแฝงครับผมจะปาดสีส้มอยู่เลย
อยู่เลย
เอาซะเนียนเลยนะมึง
ใช่ผมจะปาดสีส้มอยู่ผม
ใช่ผมจะปาดสีส้มอยู่
ผมปาดผมตั้ง
โอ้โห
ผมปาด
ไว้แจ็คกูพลาดซะแล้ว
ใช่ครับมาอีกรอบหนึ่งเทคสอง
ใช่ครับไม่ก็
อืม รับรางวัลโอเคเรียบร้อย ตาสอง เช็คบัตรตัวแฝงนิดนึงโอเค ขอให้ได้เป็นฆาตกรอีกรอบหนึ่งเถอะสาธุ อืมไหนดูซินี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะผมวันนี้ผมมาเล่น แป๊บเดียวนะบอกก่อน Let's go มามาต่อกันที่สองครับผม เรามาเล่นเกม Super Sus กันเถอะครับท่านผู้ชม เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย
Ready to hunt?
ฮันจ้ะ มาเราไปทำภารกิจกันเถอะ ได้มา ขาวปาด เอาอะไรอ่ะ เอาเราจะถ่ายคลิปบอ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมตายแล้วนะครับผม อยากบอกอะแต่ ไอ้ขาวเองปาดเราทำไมฉันยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ฉันจะถ่ายคลิป ถ่ายฉันจะถ่ายคลิปทำไมแกถึงทำแบบนี้ได้ อืมฉันจะถ่ายคลิปสักหน่อยโอ้ ตายเลยตายตั้งแต่เริ่มเกม อะไรอ่ะโดนอันเนี้ย แกบังอาจ บังอาจฆ่าฉันทำไมฉันยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อ้าว สมน้ำหน้า เฮ้ยไอ้ขาวเอ็งฆ่าเราทำไมเราจะถ่ายคลิป เราจะถ่ายคลิปขาวฮัลโหล เราถ่ายเรายังไม่ทันถ่ายคลิปเลยแกก็มาปาดแล้ว แกทำอะไรลงไปแกปาดฉันทำไมฉันมาถ่ายคลิป อยู่ดีๆฉันก็ตายเพราะแกแกคนเดียวเลย แกเป็นคนทำฉัน แกทำอะไรลงไป แกบังอาจปาดฉัน เฮ้ย แกปาดฉันทำไมฉันถ่ายคลิปอยู่ดีๆเอาล่ะ ท่านผู้ชมเราไปถ่ายเราหยุดโวยวายกันแล้วก็ ไปทำ quest ดีกว่าไปช่วยพวกเขา จากนั้นเราก็รอหกสิบวิไป let's go มาดูซิ มิ้นเป็นหรือเปล่า มิ้นอาจจะใช่ก็ได้นะ ไม่เห็น อืม ยืนทำ quest อยู่ เป็นสัมภเวสี ตอนนี้ฉันกลายเป็นสัมภเวสีเรียบร้อย อืมมาดูกันซิว่าเขาจะพูดอะไรกัน อืม ใครปาดเอ่ย บอกมาเดี๋ยวนี้ บอกมาฉันต้องการทราบข้อมูล สิบวิรอไปยาวๆอืม ใครปาดวะใครเป็นคน เอ๊ะหรือว่ามีคนปิดไมค์อยู่หรือเปล่า ต้องใช่แน่ๆ ต้องมีคนปิดไมค์แน่ๆ มันมีคนปิดไมค์แน่ๆ ถ้างั้นใครล่ะ เพราะว่าทุกคนไม่พูดเลย ต้องมีคนปิดไมค์แล้วล่ะ ใครมันปิดไมค์อืม ไม่มีใครถูกโกรธข้าม เดินตามไปเดินตามเดินตาม อืม เล่นไปยาวๆ ห้องหลอดไฟอยู่ตรงไหน อ๋อ quest ฉันเต็มหมดแล้วนี่หว่า เรามาดูกันว่าใครเป็น ใครว่าเป็น เลือกสีส้มจะเดินตามสีน้ำตาลบ่อยนะ ชัดเจน สีส้มปาด สีส้มเป็นฆาตกร แน่นอน โหวตสีส้มโหวตสีส้มส้มเป็น อย่าโหวตใครเลยนอกจากสีส้ม อืม ทำไมเวลาช่างยาวนานจริงๆ โอ้โน มีคนปิดไมค์ร้องเรียนดีไหมเนี่ย ไอ้ส้มมันปิดไมค์อ่ะ แกบังอาจปิดไมค์ได้ยังไง อ้าวอ้าวอยู่ดีๆมานี้อ่ะเฮ้ยเกินไปนะส้ม เออไม่ใช่สิ เออเมื่อกี้ใครวะ เออ อย่าอยู่ใกล้ส้มเด็ดขาด ไอ้ส้มมันเป็น ไม่นะเราแพ้แล้วล่ะ มันจบละ โอ้ไม่นะเราแพ้แล้วล่ะ ไม่ทัน ไม่นะไอ้ส้มมันจะไปปาดตรงนี้เลย ไหนดูซิเขาทำยังไงต่อ ไม่นะ สีส้มอยู่ไหน อ๋อมันอยู่นั่น มีคนตาย โอ้ส้มเองปิดไมค์คนอื่นเองโกงเกินไปหรือเปล่า โกงเกินไปหรือเปล่าเองปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ยคนอื่นเขาถึงพูดไม่ได้อะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
แน่ผมผมอัดคลิปอยู่ ผมอัดคลิปอยู่นะคุณอยู่ดีๆมาปาดผมเลยนะขาวอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ไม่คือผมอัดคลิปอยู่แล้วขาวมันก็มาปาดผมเลย ผมยืนอยู่ดีๆยังไม่ทันอัดคลิปเลยมันก็มาปาดผม ผมยังไม่ทันเล่นอะไรเลยฮัลโหล เอาล่ะวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิป หน้า